สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยนะครับ เรามาพูดคุยกันต่อในเรื่องของการตรวจสอบการปฏิบัติงานทางด้านการเงินการคลัง การบัญชีและการพัสดุของท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล หรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นต้นนะครับ เป็นการตรวจสอบการปฏิบัติงานประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นข้อตรวจพบการปฏิบัติงานที่ไม่เป็นไปตามระเบียบกฎหมายนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการเบิกจ่ายเงินค่าเช่าบ้าน ที่ไม่เป็นไปตามระเบียบข้อกฎหมายนะครับ มีประเด็นอะไรกันบ้างนะครับ หนึ่งก็คือไม่พบแบบขอรับค่าเช่าบ้าน เป็นแบบ หกศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ สองเนี่ยเอกสารหลักฐานประกอบการขอรับเงินค่าเช่าบ้านไม่ครบถ้วน เช่น หนังสือสัญญาขายที่ดิน สัญญาจ้างปลูกสร้างบ้าน สำเนาโฉนดที่ดิน สำเนาใบสำคัญการสมรส สำเนาหนังสือสัญญาจำนองที่ดิน แบบคำรับรองของเจ้าบ้านนะครับ ของเจ้าของบ้านนะครับ สามเนี่ยไม่พบรายงานข้อมูลในการขอรับค่าเช่าบ้าน และแบบคำรับรองของเจ้าของบ้าน สี่ ไม่พบคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในการขอรับค่าเช่าบ้าน วงเล็บห้า คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในการขอรับค่าเช่าบ้าน รายงานผลการตรวจสอบตามประเด็นไม่ครบถ้วน หก เบิกเงินค่าเช่าบ้านเพื่อผ่อนชำระเงินกู้เพื่อปลูกสร้างบ้านต่างท้องที่ที่ปฏิบัติราชการ เจ็ด กู้เงินเพื่อชำระราคาบ้าน ร่วมกับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่คู่สมรส และเบิกเกินสิทธิ์โดยไม่ได้เบิกจ่ายตามสัดส่วนของกรรมสิทธิ์ แปด สัญญาเช่าบ้านไม่ปิดอากรสแตมป์ เก้า กรณีกู้เงินธนาคารเพื่อปลูกสร้างบ้าน วงเงินสัญญากู้สูงกว่าสัญญาจ้างปลูกสร้างบ้าน หนังสือสัญญาขายที่ดินไม่พบหลักฐานที่ธนาคารรับรองว่าหากมีการกู้เงินตามวงเงินตามสัญญาจ้างปลูกสร้างบ้าน หนังสือสัญญาขายที่ดินจะต้องมีการผ่อนชำระรายเดือนเป็นจำนวนเท่าใดนะครับ สิบ กรณีเบิกค่าเช่าบ้านเพื่อชำระเงินกู้ในอัตราที่สูงขึ้น จากอัตราที่กำหนดในสัญญา ไม่พบเอกสารหลักฐานที่ธนาคารแจ้งเปลี่ยนแปลงอัตราการผ่อนชำระราคาบ้านที่เพิ่มขึ้น สิบเอ็ด เบิกค่าเช่าบ้านให้แก่ผู้มีสิทธิ์ก่อนวันครบกำหนดการอยู่อาศัยจริง สิบสอง ทำสัญญาเช่าบ้านเกินสามปีโดยไม่ได้จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ สิบสาม จัดทำสัญญาเช่าบ้านมีกำหนดระยะเวลาสามปีแต่นับระยะเวลาเช่าในสัญญาได้เกินสามปี สิบสี่ สัญญาจ้างเหมาก่อสร้างกรณีรับจ้าง ตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปไม่พบการชำระอากรโดยการสลักหลังตราสารนะครับ นี่ก็คือในข้อตรวจพบต่างๆนะครับที่ปฏิบัติไม่เป็นไปตามระเบียบกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการเบิกจ่ายเงินค่าเช่าบ้านให้กับ พนักงานท้องถิ่น ในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับในหนังสือสั่งการเนี่ย หนึ่งนะครับ ในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าเช่าบ้านของข้าราชการท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ข้อ เก้า ข้าราชการส่วนท้องถิ่น ซึ่งมีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้านข้าราชการอยู่แล้วภายหลังได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น ให้มีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้านเท่าที่ต้องจ่ายจริงตามที่สมควรแก่สภาพแห่งบ้านแต่อย่างสูงเนี่ยไม่เกินจำนวนเงินที่กำหนดไว้ ตามบัญชีอัตราค่าเช่าบ้านข้าราชการท้ายระเบียบนี้นะครับ ถ้าเงินเดือนที่ได้รับเพิ่มขึ้นไม่ตรงกับที่กำหนดในบัญชีอัตราค่าเช่าบ้านดังกล่าว ให้ได้รับค่าเช่าบ้านตาม ส่วนของเงินเดือนโดยคำนวณตามวิธีการที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะครับ ในข้อ สิบสอง ให้ข้าราชการท้องถิ่นมีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้านตั้งแต่วันที่ข้าราชการท้องถิ่นผู้นั้นได้เช่าอาศัยจริงแต่ไม่ก่อนวันที่รายงานตัวเพื่อเข้ารับหน้าที่นะครับ ข้อ สิบสี่ ในกรณีที่ข้าราชการส่วนท้องถิ่นซึ่งมีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้านตามระเบียบนี้ ได้เช่าซื้อหรือผ่อนชำระเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านที่ค้างชำระอยู่ในท้องที่ที่ไปประจำสำนักงานใหม่ เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัย และได้อยู่อาศัยจริงในบ้านนั้น ให้ข้าราชการส่วนท้องถิ่นผู้นั้นเนี่ยมีสิทธิ์นำหลักฐานการชำระค่าเช่าซื้อหรือค่าผ่อนชำระเงินกู้ดังกล่าวเนี่ยมาเบิกค่าเช่าบ้านได้ไม่เกินจำนวนเงินที่กำหนดไว้ตามบัญชีอัตราค่าเช่าบ้าน ของข้าราชการท้ายระเบียบนี้ ตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง เนี่ยวงเล็บหนึ่ง ตนเองหรือคู่สมรสเนี่ยได้ได้ทำการผ่อนชำระค่าเช่าซื้อหรือผ่อนชำระเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านในท้องที่นั้น จะเบิกได้เฉพาะบ้านหลังแรกเท่านั้นนะครับ เว้นแต่บ้านหลังที่เคยใช้สิทธิ์ถูกทำลายหรือเสียหายเนื่องจากภัยพิบัติจนไม่สามารถพักอาศัยได้ นะครับ วงเล็บสองเนี่ย หากเช่าซื้อ หรือกู้เงินเพื่อชำระราคาบ้าน ร่วมกับบุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่คู่สมรสและมีกรรมสิทธิ์รวมกับบุคคลอื่นในบ้านนั้น จะเบิกจ่ายค่าเช่าซื้อหรือค่าผ่อนชำระเงินกู้ได้ตามสัดส่วนแห่งกรรมสิทธิ์สำหรับบ้านหลังดังกล่าวนะครับร่วมกับบุคคลอื่นก็ได้นะครับ วงเล็บสามเนี่ยจะต้องเป็นการผ่อนชำระค่าเช่าซื้อหรือผ่อนชำระเงินกู้ เพื่อชำระราคาบ้านกับสถาบันการเงิน และสัญญาเช่าซื้อหรือสัญญาเงินกู้เนี่ยจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะครับ ต่อมาวงเล็บสี่เนี่ยจะต้องไม่เคยใช้สิทธิ์นำหลักฐานการชำระค่าเช่าซื้อหรือค่าผ่อนชำระเงินกู้สำหรับบ้านหลังหนึ่งหลังใดในท้องที่นั้นมาแล้ว เว้นแต่เป็นกรณีที่ได้รับการแต่งตั้งให้กลับไปรับราชการในท้องที่ที่เคยใช้สิทธินั้นอีก และเป็นการใช้สิทธินำหลักฐานการชำระค่าเช่าซื้อหรือค่าผ่อนชำระเงินกู้ตามที่เคยใช้สิทธิ์มาแล้วหรือขณะที่ย้ายมารับราชการในท้องที่นั้นบ้านที่เคยใช้สิทธิ์ได้โอนกรรมสิทธิ์ไปแล้วนะครับ วงเล็บห้า หากเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านสูงกว่าราคาบ้าน ให้นำค่าผ่อนชำระเงินกู้มาเบิกค่าเช่าบ้านของข้าราชการได้โดยให้คำนวณตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กระทรวงมหาดไทยได้กำหนดนะครับโดยให้นำความในข้อเจ็ดถึงสิบสองมาบังคับใช้กับการเช่าซื้อหรือการผ่อนชำระเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านโดยอนุโลมนะครับ ต่อมาในระเบียบข้อสิบสี่เนี่ยข้าราชการส่วนท้องถิ่นซึ่งได้ใช้สิทธิ์ นำหลักฐานการชำระเงินค่าเช่าซื้อหรือค่าผ่อนชำระเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านเนี่ยมาเบิกค่าเช่าบ้านตามข้อสิบสี่ และต่อมานะครับ ต่อมาเนี่ยได้รับแต่งตั้งให้ไปรับราชการในท้องที่อื่น นะครับหมายความว่าข้าราชการ คนนี้นะครับเป็นข้าราชการท้องถิ่นซึ่งใช้สิทธิ์ นำหลักฐานมาชำระค่าเช่าซื้อ ต่อมาเนี่ย ได้รับแต่งตั้งให้ไปรับราชการในท้องที่อื่นซึ่งตนมีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้านตามระเบียบนี้ ให้ข้าราชการส่วนท้องถิ่นผู้นั้นเนี่ยมีสิทธิ์นำหลักฐานการชำระค่าเช่าซื้อหรือค่าผ่อนชำระเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านในท้องที่เดิมมาเบิกค่าเช่าบ้านในท้องที่ใหม่ได้นะครับ สอง ในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องในข้อสองนะครับก็คือหลักเกณฑ์วิธีการเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินค่าเช่าบ้านของข้าราชการส่วนท้องถิ่นตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสอง ทับว ห้าแปดหกสอง ลงวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้อหนึ่ง ให้ข้าราชการส่วนท้องถิ่นผู้มีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้าน ยื่นขอรับค่าเช่าบ้านตามแบบขอรับค่าเช่าบ้านแบบ หกศูนย์ศูนย์ห้า ณ สำนักงานที่ข้าราชการผู้นั้นปฏิบัติราชการนะครับเพราะฉะนั้นถ้า กรณีนี้เนี่ยคือจะขอรับขอใช้สิทธิ์เนี่ย ข้าราชการท้องถิ่นผู้นั้นเนี่ยนะครับจะต้องยื่นขอรับค่าเช่าบ้านตามแบบ หกศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ข้อสองเนี่ยการยื่นแบบ หกศูนย์ศูนย์ห้า ให้ยื่นต่อผู้รับรองการใช้สิทธิ์ พร้อมด้วยสัญญาเช่าบ้าน แบบคำรับรองของเจ้าบ้าน ของเจ้าของบ้านนะครับสัญญาเช่าซื้อหรือสัญญาเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ในกรณีการยื่นหลักฐานที่เป็นสัญญาเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านเนี่ยจะต้องแนบสัญญาซื้อขายบ้าน สัญญาซื้อขายบ้านพร้อมที่ดินหรือสัญญาจ้างปลูกสร้างบ้านแล้วแต่กรณีเนี่ยเป็นหลักฐานประกอบด้วยและหากวงเงินในสัญญาดังกล่าวต่ำกว่าสัญญาเงินกู้ ข้าราชการส่วนท้องถิ่นผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยก็จะต้องยื่นหลักฐานที่สถาบันการเงินรับรองว่าหากมีการกู้เงินตามวงเงินในสัญญาดังกล่าวจะต้องมีการผ่อนชำระรายเดือนเป็นจำนวนเท่าใด และให้ข้าราชการส่วนท้องถิ่นผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยจัดส่งรายงานข้อมูลในการขอรับค่าเช่าบ้านพร้อมการยื่นแบบ หกศูนย์ศูนย์ห้า และให้ผู้มีอำนาจรับรองการมีสิทธิ์พิจารณารายงานข้อมูลข้าราชการส่วนท้องถิ่นในการขอรับค่าเช่าบ้านที่ยื่นนะครับ ต่อมาในข้อสี่เนี่ย เมื่อมีการรับรองสิทธิ์ขอรับค่าเช่าบ้านแล้วเนี่ย ให้ผู้มีอำนาจอนุมัติการเบิกค่าเช่าบ้าน แต่งตั้งข้าราชการส่วนท้องถิ่นไม่น้อยกว่าสามคนเป็นกรรมการเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีเช่าบ้านให้ตรวจสอบว่าได้เช่าบ้านและพักอาศัยอยู่จริง ระยะเวลาเริ่มต้นของการเช่าบ้านและการเข้าพักอาศัย ตลอดจนความเหมาะสมของอัตราค่าเช่าบ้านเมื่อเปรียบเทียบกับสภาพแห่งบ้าน และเมื่อคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและรายละเอียดครบถ้วนแล้วเนี่ยก็ให้จัดทำรายงานการตรวจสอบการขอรับค่าเช่าบ้าน ตามแบบรายงานการตรวจสอบขอรับค่าเช่าบ้านเสนอต่อผู้มีอำนาจอนุมัติการเบิกค่าเช่าบ้านของข้าราชการท้องถิ่นเพื่อพิจารณาอนุมัติการเบิกจ่ายต่อไปนะครับ ต่อมาในข้อที่แปด สัญญาเช่าบ้านสัญญาเช่าซื้อหรือสัญญาเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านตามข้อสองให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการ หรืออย่างน้อยเนี่ยจะต้องมีสาระสำคัญดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง สัญญาเช่าบ้านต้องระบุวันเดือนปีที่ทำสัญญา ชื่อคู่สัญญาสถานที่เช่า วันเริ่มต้นแห่งสัญญาเช่าระยะเวลาการเช่า วันสิ้นสุดสัญญาเช่าและอัตราค่าเช่าต่อเดือน วงเล็บสอง สัญญาเช่าซื้อหรือสัญญาเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านให้ใช้ตามแบบสัญญาของสถาบันการเงินได้ โดยต้องระบุชื่อคู่สัญญาสถานที่เช่าซื้อหรือสถานที่กู้เงิน วันเริ่มต้นแห่งสัญญา ระยะเวลาการชำระค่าเช่าซื้อหรือการผ่อนชำระเงินกู้ วันสิ้นสุดสัญญา จำนวนวงเงินที่เช่าซื้อหรือวงเงินกู้และจำนวนเงินที่ต้องผ่อนชำระรายเดือนนะครับ ต่อมาในข้อที่สิบ ให้ข้าราชการส่วนท้องถิ่นผู้มีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้านเนี่ยยื่นแบบ หกศูนย์ศูนย์ห้า ฉบับใหม่ดังต่อไปนี้นะครับการยื่นใหม่เนี่ยวงเล็บหนึ่ง ได้โอนย้ายไปประจำสำนักงานใหม่ นะครับวงเล็บสอง เปลี่ยนแปลงสัญญาเช่าบ้าน สัญญาเช่าซื้อบ้าน หรือสัญญาเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านนะครับอันนี้ให้ยื่นแบบใหม่นะครับ ในกรณีนำหลักฐานการชำระค่าเช่าซื้อหรือค่าผ่อนชำระเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านในท้องที่เดิม มาเบิกต่อเนื่องในท้องที่ใหม่ให้คณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งตามข้อสี่วรรคหนึ่งเนี่ยตรวจสอบหลักฐานที่นำมาเบิกค่าเช่าบ้านในช่วงเวลาที่รับราชการในท้องที่เดิม และระยะเวลาที่ได้รับอนุมัติให้เบิกจ่ายค่าเช่าบ้าน และดำเนินการต่อไปตามข้อสี่วรรคสองข้อห้าและข้อหกนะครับ สาม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับเป็นกฎหมายเกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องอีก ฉบับหนึ่งนะครับในมาตราหนึ่งร้อยสี่ที่ระบุไว้ในบัญชีท้ายหมวดหกตามลักษณะแห่งตราสารสี่ แห่งบัญชีอัตราอากรสแตมป์ กำหนดให้การเช่าที่ดิน โรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างทุกจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทหรือเศษของ หนึ่งพัน แห่งค่าเช่าตลอดอายุการเช่า ผู้ให้เช่าต้องปิดอากรสแตมป์หนึ่งบาทนะครับต้องปิดอากรสแตมป์ด้วยนะครับ มาตรา สี่ร้อย ห้าสิบหก การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ถ้ามิได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เป็นโมฆะ วิธีนี้เนี่ยให้ใช้ถึงซื้อขายเรือมีระวางตั้งแต่ห้าตันขึ้นไป ทั้งซื้อขายแพและสัตว์พาหนะด้วยนะครับ มาตรา ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ อันว่าเช่าทรัพย์สินนั้นคือสัญญาซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้ให้เช่า ตกลงให้บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้เช่าได้ใช้ หรือได้รับประโยชน์ในทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่ง ชั่วระยะเวลาอันมีจำกัด และผู้เช่าตกลงจะให้เช่าเพื่อการนั้น ในมาตรา ห้าร้อยสามสิบแปด เช่าอสังหาริมทรัพย์นั้น ถ้ามิได้มีหลักฐานเป็นหนังสืออย่างหนึ่งอย่างใด ลงลายมือชื่อฝ่ายที่ต้องรับผิดเป็นสำคัญ ท่านว่าจะฟ้องร้องให้บังคับคดีหาได้ไหม ถ้าเช่ามี กำหนดกว่า สาม ปีขึ้นไป หรือกำหนดตลอดอายุของผู้เช่า หรือผู้ให้เช่าไซหากมิได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ท่านว่าทำการเช่านั้นจะฟ้องร้องให้บังคับคดีได้แต่เพียง สาม ปีนะครับ นี่คือเป็นเรื่องของ ระยะเวลาในการเช่านะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ ในข้อสี่ เทียบเคียงหนังสือกระทรวงการคลังด่วนที่สุดที่กค ศูนย์สี่ศูนย์เก้าจุดห้า ทับว หนึ่งเก้า ลงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เรื่อง แนวปฏิบัติ เกี่ยวกับหลักฐานการชำระราคาบ้านและที่ดิน เพื่อการใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านข้าราชการ ข้อ ห้า ประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับอากรสแตมป์ ฉบับที่ สามสิบเจ็ด ลงวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เรื่องกำหนดวิธีการชำระอากรเป็นตัวเงินแทนการปิดอากรสแตมป์สำหรับตราสารบางลักษณะ ในข้อ สอง เนี่ยนะครับ ตามประกาศนี้เนี่ย ให้กำหนดวิธีการชำระอากรสแตมป์เป็นตัวเงินแทนการปิดสแตมป์ตามมาตรา หนึ่งร้อยสาม วงเล็บ สาม แห่งประมวลรัชดากรสำหรับตราสารแห่งบัญชีอัตราอากรสแตมป์ท้ายหมวด หก ในลักษณะ สอง แห่งประมวลรัชดากรดังต่อไปนี้ วงเล็บ สาม การจ้างทำของตามลักษณะแห่งตราสาร สี่ แห่งบัญชีอัตราอากรสแตมป์ดังต่อไปนี้ วงเล็บกอไก่ มีมีสินจ้างตั้งแต่ หนึ่งล้านบาทขึ้นไป หรือ วงเล็บขอไข่ รัฐบาล องค์การของรัฐบาล เทศบาล สุขาภิบาล หรือองค์การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ว่าจ้าง และมีสินจ้างตั้งแต่ สองแสน บาทขึ้นไป ข้อ สาม วิธีการ วิธีเสียอากรตัวเงิน วงเล็บสาม สำหรับตราสารตามข้อสองวงเล็บสามให้ผู้รับจ้างชำระอากรเป็นตัวเงินแทนการปิดสแตมป์ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่อากรสแตมป์ โดยต้องนำตราสารมาสลักหลังตามระเบียบของกรมสรรพากร ก่อนกระทำตราสารหรือภายในสิบห้าวันนับแต่วันถัดจากวันกระทำตราสารนั้นนะครับ นี่ก็คือในระเบียบกฎหมายหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การเบิกจ่ายค่าเช่าบ้าน ของพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็น ข้อบกพร่องที่เขามีการตรวจพบนะครับ